เคยไปเที่ยวเทือกเขาภูพานกันไหมครับ หลายคนพอพูดถึงภูพานก็จะนึกถึงภาพป่าเขาเขียวๆ อากาศดีๆ เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ของการต่อสู้ในอดีต ซึ่งมันก็ใช่แหละครับ เรื่องราวเหล่านั้นคือสิ่งที่ถูกบันทึกไว้ แต่สำหรับคนท้องถิ่นที่เกิดและโตมากับป่าแห่งนี้อย่างพวกผมน่ะ ภูพานมันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะ มันมีความขลัง มีเรื่องราวที่ไม่ได้ถูกเขียนไว้ในตำราเรียน ซ่อนอยู่ในทุกอณูของผืนป่า โดยเฉพาะในคืนที่หมอกมันตัดสินใจโรยตัวลงมา ผมไม่ได้หมายถึงหมอกจางๆ สวยๆ แบบที่เราเห็นกันตอนเช้าตามยอดดอยนะครับ อันนี้มันคือหมอกที่คนเฒ่าคนแก่เขาเรียกว่า หมอกทึบ หรือบางทีก็เรียกว่า หมอกกลืน คือมันจะหนามาก หนาจนเหมือนกำแพงสีขาวขุ่นที่ค่อยๆ เคลื่อนตัวเข้ามาล้อมเราไว้จากทุกทิศทาง มองไปข้างหน้าเกิน สองถึงสาม เมตร ก็ไม่เห็นอะไรแล้ว นอกจากสีขาวโพลนของมัน บรรยากาศรอบตัวก็จะเปลี่ยนไปทันทีเลยครับ จากที่มีเสียงจักจั่นเรไร เสียงกิ่งไม้ใบหญ้าเสียดสีกันตามลม ทุกอย่างจะเงียบกริบ เงียบจนรู้สึกเหมือนหูอื้อ เหมือนเราหลุดไปอยู่อีกมิติหนึ่งเลยล่ะครับ ความเงียบนี่แหละที่น่ากลัวกว่าเสียงดัง ๆ เสียอีก มันเงียบจนเราได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นเป็นจังหวะอยู่ในอก ได้ยินเสียงเลือดสูบฉีดในหู คนเฒ่าคนแก่ที่นี่เขาจะสอนลูกหลานเสมอว่า ถ้าเห็นหมอกเริ่มลงจัดแบบนี้เมื่อไหร่ ให้รีบเข้าบ้าน อย่าคิดลองดีออกไปเดินเล่น หรือเข้าไปในป่าเด็ดขาด เพราะมันเป็นสัญญาณว่าม่านกำลังจะเปิด เป็นม่านที่กั้นระหว่างโลกของคนเป็น กับโลกของสิ่งลี้ลับบางอย่าง ที่สถิตอยู่ในป่าแห่งนี้มาเนิ่นนาน เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ มันก็เกี่ยวกับหมอกนี่แหละครับ มันเป็นตำนานที่อยู่คู่กับเทือกเขาภูพานมาไม่รู้กี่ชั่วอายุคนแล้ว เป็นเรื่องของผีฟ้า หรือที่บางคนเรียกด้วยความเคารพว่า นางพญาแห่งป่าภูพาน พอได้ยินคำว่าผี หลายคนอาจจะนึกถึงเรื่องน่ากลัวกลัวๆเลือดสาด หรือวิญญาณอาฆาตแค้น แต่เรื่องนี้มันไม่ใช่แนวนั้นเลยครับ มันเป็นความรู้สึกที่จะว่าไงดีล่ะ มันเป็นความงดงามที่น่าเกรงขาม เป็นความลึกลับที่ชวนให้เราอยากค้นหา แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เรารู้สึกตัวเล็กลงไปถนัดตา เวลาที่ได้ยินเรื่องนี้ท่ามกลางความสงัดของพงไพร ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามผมนะ คืนเดือนมืดที่ไม่มีแม้แต่แสงดาวสักดวง อากาศเย็นยะเยือกลงเรื่อยๆ ไอหมอกหนาหนัก ค่อยๆ ซึมผ่านเสื้อผ้าเข้ามาสัมผัสผิวเรา คุณนั่งอยู่หน้ากองไฟที่ลุกโชน ได้ยินแค่เสียงฟืนไม้แห้งที่แตกตัวดังเปรี้ยๆเป็นครั้งคราว แล้วจู่ๆ ท่ามกลางความเงียบสงัดนั้น ก็มีเสียงบางอย่างแว่วมากับลม เสียงที่มันไม่ควรจะอยู่ในป่าลึกแบบนี้เลยสักนิด เสียงที่เหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ตำนานที่ถูกเล่าขานกันมารุ่นสู่รุ่น และยังคงทำให้คนแถบนี้รู้สึกยำเกรงผืนป่าภูพานอยู่เสมอมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วผีฟ้าที่ผมพูดถึงเนี่ยท่านเป็นใคร มาจากไหนกันแน่ เรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่มีจารึกหรือพงศาวดารฉบับไหน บันทึกไว้เป็นเรื่องเป็นราวหรอกนะครับ มันเป็นเหมือนมุกปาฐะ เป็นเรื่องเล่าที่ส่งต่อกันมาแบบปากต่อปาก ในหมู่พรานป่า คนหาของป่า หรือคนเฒ่าคนแก่ที่เกิดและเติบโตในอ้อมกอดของภูพานแห่งนี้ ปู่ของผมเคยเล่าให้ฟังตอนที่ผมยังเด็กๆว่า แต่ก่อนนานมากแล้ว นานจนไม่รู้ว่ายุคไหนสมัยไหน ดินแดนแถบนี้มันเคยเป็นที่ตั้งของชุมชนโบราณแห่งหนึ่ง ที่เจริญรุ่งเรืองมาก ผู้คนในชุมชนนี้เขาเชี่ยวชาญเรื่องการใช้สมุนไพรจากป่า ในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ เรียกได้ว่าหมอยาเก่งๆของแผ่นดินในยุคนั้น ก็มาจากที่นี่ทั้งนั้น แล้วในชุมชนนั้นนะครับ มีหญิงสาวคนหนึ่งที่เล่าลือกันว่า เธอมีรูปโฉมงดงาม หาใครเปรียบไม่ได้ และที่สำคัญคือ เธอร่ายรำได้อ่อนช้อยงดงามมาก ว่ากันว่าเวลาที่เธอร่ายรำมันไม่ใช่แค่การแสดงเพื่อความบันเทิง แต่มันเหมือนเป็นการประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ เป็นการสื่อสารกับรุกขเทวดา และจิตวิญญาณของป่าเขา ทุกท่วงท่าของเธอเต็มไปด้วยความเคารพต่อธรรมชาติ จนทำให้ผู้คนรู้สึกเหมือนต้องมนต์สะกด แต่เธอไม่ได้เป็นแค่นางรำธรรมดาครับ เธอยังเป็นผู้สืบทอดความรู้เรื่องยาสมุนไพรล้ำค่า ที่ถูกเก็บเป็นความลับสุดยอดของเผ่าพันธุ์อีกด้วย ว่ากันว่าในป่าลึกของภูพาน มันมีสถานที่แห่งหนึ่งที่ถูกเรียกว่า สวนเทวา เป็นแหล่งรวมของพืชพันธุ์สมุนไพรหายากที่ไม่สามารถพบได้ที่ไหนในโลก สมุนไพรบางตัวมีสรรพคุณชุบชีวิตคนได้ แต่บางตัวก็มีพิษร้ายแรงถึงตาย ถ้าคนไม่มีความรู้เอาไปใช้ หน้าที่ของเธอก็คือการเป็นผู้พิทักษ์สวนเทวาแห่งนี้ คอยดูแลและประกอบพิธีบูชา เพื่อไม่ให้พลังของสมุนไพรเสื่อมคลาย แล้วเรื่องราวก็มาถึงจุดเปลี่ยนครับ เมื่อมีกองทัพจากต่างถิ่นบุกรุกเข้ามา พวกมันได้ยินกิตติศัพท์เรื่องสมุนไพรวิเศษ เลยต้องการที่จะยึดครองดินแดน และบังคับให้เปิดเผยที่ซ่อนของสวนเทวา เธอและชาวบ้านได้ต่อสู้เพื่อปกป้องความลับของผืนป่าอย่างสุดกำลัง แต่ด้วยจำนวนคนที่น้อยกว่า สุดท้ายเธอก็สละชีวิตของตัวเองลงณผืนป่าที่เธอรักและผูกพัน แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นสิครับ ด้วยจิตที่มุ่งมั่นและห่วงแหนในหน้าที่ที่ยังทำไม่เสร็จสิ้น ว่ากันว่าดวงวิญญาณของเธอก็ไม่ได้ไปไหน แต่ยังคงวนเวียนสถิตอยู่ณที่แห่งนั้น กลายเป็นดวงจิตอันศักดิ์สิทธิ์ผู้พิทักษ์ผืนป่าและสรรพชีวิตทั้งมวล ผู้คนในยุคหลังจึงเรียกขานดวงวิญญาณของเธอด้วยความเคารพยำเกรงว่า ผีฟ้า หรือนางพญาแห่งป่าภูทาน มันไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันเรื่องนี้หรอกนะครับ มีแค่ก้อนหินรูปร่างประหลาดที่คนแถวนี้เชื่อกันว่าเป็นแท่นบูชาของท่าน หรือดอกไม้ป่าสีขาวบริสุทธิ์ชนิดหนึ่ง ที่จะบานสะพรั่งเป็นพิเศษในบริเวณที่เชื่อว่าเป็นสมรภูมิในอดีต มันเป็นเรื่องเล่าที่ใช้ศรัทธานำทาง ไม่ใช่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์
มาถึงตรงนี้
หลายคนก็คงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่า แล้วมันมีคนเคยเจอท่านจริง ๆ หรือเปล่า ผมคงตอบแทนทุกคนไม่ได้หรอกนะ ว่าสิ่งที่เขาเจอมันคืออะไรกันแน่ แต่เรื่องเล่าจากคนที่อ้างว่าเคยสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของท่านน่ะ มันมีเยอะมากครับ แล้วที่น่าแปลกคือ ทุกเรื่องที่เล่าต่อๆกันมา มันจะมีจุดร่วมที่เหมือนกันเป๊ะๆเลย คือมันจะเกิดขึ้นเฉพาะในคืนที่หมอกลงจัดมากๆเท่านั้น จัดจนเหมือนโลกทั้งใบถูกลบให้เหลือแค่สีขาวกับความเงียบ คนที่มักจะเจอประสบการณ์แบบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพรานป่า เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า หรือกลุ่มนักเดินป่าที่จำเป็นต้องค้างแรมในคืนที่อากาศไม่เป็นใจ พวกเขาเล่าเป็นเสียงเดียวกันว่า ก่อนที่จะเจอเรื่องแปลกๆเนี่ย บรรยากาศรอบตัวมันจะเงียบลงอย่างผิดสังเกต เสียงแมลงกลางคืน เสียงกบเขียดที่เคยร้องระงม มันจะหยุดร้องพร้อมกัน เหมือนมีใครไปกดปุ่มปิดเสียงเอาไว้ เหลือแต่ความเงียบที่หนักอึ้งจนน่าอึดอัด และหลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็จะได้ยินเสียงปี่ครับ มันไม่ใช่เสียงปี่วงดนตรีที่เราคุ้นเคยนะ แต่มันเป็นเสียงปี่โบราณที่โหยหวน เย็นยะเยือก แต่ในขณะเดียวกันก็ไพเราะจับใจอย่างน่าประหลาด เสียงมันจะลอยมาตามลม ไม่รู้ทิศทางที่แน่ชัดว่ามาจากทางไหน เดี๋ยวใกล้เดี๋ยวไกล ฟังแล้วมันให้ความรู้สึกที่ทั้งเศร้า ทั้งสงบ และทั้งน่าเกรงขามในเวลาเดียวกัน พอเสียงปี่ดังขึ้นสักพัก ถ้าใครใจกล้าพอที่จะมองฝ่าม่านหมกออกไป ก็อาจจะได้เห็นบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างนอกนั่น มันไม่ใช่ภาพผีตัวเป็นๆที่ชัดเจนน่ากลัวนะครับ แต่มันจะเป็นเหมือนเงาสีจางๆ รูปร่างคล้ายสตรีในชุดโบราณกำลังร่ายรำอย่างช้าๆ อ่อนช้อยไปตามจังหวะของเสียงปี่ เงาที่ว่านี้จะพลิ้วไหวอยู่ในม่านหมก เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของสายหมอกเลยทีเดียว ไม่มีใครเคยเห็นหน้าท่านชัดๆสักคนครับ เพราะหมอกมันหนาเกินไป เห็นแค่เป็นเงารำไรรำไรที่กำลังฟ้อนรำอยู่ท่ามกลางความสงัดของป่าลึก ลุงคนหนึ่งที่เป็นพรานเก่าแก่ในหมู่บ้าน แกเคยเล่าว่าครั้งหนึ่งแกเคยหลงป่าในคืนหมอกลงแบบนี้ ตอนนั้นแกทั้งเหนื่อย ทั้งกลัวจนเกือบจะถอดใจแล้ว แต่จู่ๆแกก็ได้ยินเสียงปี่ แล้วเห็นเงารำไรอยู่ไกลๆในสายหมอก แกบอกว่าพอเห็นแบบนั้น ความกลัวทั้งหมดมันหายไปเลยครับ มันกลายเป็นความรู้สึกอบอุ่นใจ ปลอดภัย และก็มีความหวังขึ้นมาแทน เหมือนท่านกำลังแสดงให้เห็นว่าแกไม่ได้อยู่คนเดียวในป่านี้ ลุงแกว่าแกไม่ได้เดินตามเงานั้นไปนะ แค่นั่งพักอยู่ตรงนั้นจนเช้า พอหมอกเริ่มจาง แกก็มองเห็นทางกลับหมู่บ้านได้อย่างง่ายดาย นี่แหละครับ ประสบการณ์ที่คนเล่าต่อๆกันมา มันเลยไม่ใช่เรื่องของความน่ากลัว แต่เป็นเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ เป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้คนตัวเล็กๆ อย่างเรา ได้รู้สึกถึงพลังที่ยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ และจิตวิญญาณที่คอยปกปักรักษาผืนป่าแห่งนี้อยู่
พอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดมาถึงตรงนี้แล้ว ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงมีคำถามเกิดขึ้นในใจใช่ไหมครับ ว่าเรื่องที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงหรอ ผีฟ้ามีอยู่จริงหรือเปล่า หรือมันเป็นเพียงแค่นิทานพื้นบ้าน ที่คนโบราณแต่งขึ้นมา เพื่อสอนให้คนรุ่นหลัง รู้จักเกรงกลัวและเคารพป่า ไม่กล้าเข้าไปตัดไม้ทำลายป่า หรือล่าสัตว์จนเกินความจำเป็น ถ้าให้ผมตอบตามตรง ผมเองก็ให้คำตอบที่ฟันธงลงไปเลยไม่ได้หรอกครับ เพราะเรื่องแบบนี้มันอยู่เหนือเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ มันเป็นเรื่องของความเชื่อ ความศรัทธา และประสบการณ์ส่วนบุคคลล้วนๆเลย แต่ถ้าถามในมุมมองของผมนะ ผมว่ามันอาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกว่า ผีฟ้าจะมีตัวตนเป็นดวงวิญญาณจริง ๆ หรือเป็นแค่จินตนาการ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือตำนานของท่านมันได้ทำหน้าที่อะไรกับชุมชนและผืนป่าแห่งนี้มาอย่างยาวนาน เรื่องราวของนางรำผู้สูงศักดิ์ที่ยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องความลับของสมุนไพรและธรรมชาติ มันเป็นกุศโลบายชั้นเลิศที่ถูกส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่น เพื่อปลูกฝังให้ผู้คนรู้จักรักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ รู้จักคุณค่าของป่าไม้ ไม่มองป่าเป็นแค่แหล่งผลประโยชน์ที่ต้องรีบเข้าไปกอบโกย ส่วนปรากฏการณ์เสียงปี่และเงาร่ายรำในม่านหมอก ในทางวิทยาศาสตร์มันก็อาจจะมีคำอธิบายได้เหมือนกันนะครับ เสียงนั้นอาจจะเป็นแค่เสียงลมที่พัดลอดผ่านปล้องไผ่หรือซอกหินจนเกิดเป็นเสียงคล้ายเสียงดนตรี ส่วนเงาที่เห็นก็อาจจะเป็นแค่เงาของกิ่งไม้ที่ไหวเอ็นไปมาในสายลม ยามที่หมอกลงจัด จนทำให้การมองเห็นผิดเพี้ยนไป สมองของคนเรามันก็มหัศจรรย์นะครับ เวลารู้สึกกลัวหรืออยู่ในสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคย มันก็สามารถสร้างภาพและเสียงต่างๆ ขึ้นมาหลอกเราได้ แต่อีกมุมหนึ่ง ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ มันยังมีอะไรอีกมากมายที่เรายังไม่เคยค้นพบ และยังไม่สามารถเข้าใจได้ บางทีอาจจะมีพลังงานบางอย่าง หรือจิตวิญญาณของผืนป่าที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการถึง และท่านอาจจะแสดงตัวออกมาในรูปแบบที่เราพอจะรับรู้ได้ เพื่อคอยเตือนสติเราอยู่เสมอว่า มนุษย์ไม่ใช่เจ้าของโลกใบนี้ เราเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ที่ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับสิ่งอื่น ๆ อย่างถ่อมตนและเคารพซึ่งกันและกัน ท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่านางพญาแห่งป่าภูพานจะเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่จริง หรือเป็นเพียงสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่ของความเชื่อที่ผูกพันกับธรรมชาติ ท่านก็ได้ทำหน้าที่ผู้พิทักษ์แห่งพงไพรได้อย่างสมบูรณ์แบบมาหลายชั่วอายุคนแล้ว แล้วถ้าเป็นคุณล่ะครับ ถ้าคืนหนึ่งคุณมีโอกาสได้ไปนอนกลางป่าลึกบนเทือกเขาภูพาน ในคืนที่หมอกลงจัดจนมองไม่เห็นแม้แต่มือของตัวเอง คุณอยากจะได้ยินเสียงปี่นั้นแว่วมาไกลๆ หรืออยากให้มันเงียบสนิทไปตลอดทั้งคืนมากกว่ากัน